ใครอยากมีอาชีพอิสระลงทุนน้อยรายได้ดี วันนี้ผมมีหลักสูตรตัดผมชายมืออาชีพมาแนะนำ สวัสดีครับผมครูตะนะครับเป็นครูผู้สอนของสถาบัน Classic Haircut Studio Academy นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีหลักสูตรตัดผมชายมืออาชีพนะครับมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้นะครับหลักสูตรนี้นะครับเราก็จะสอนตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับจนไปกระทั่งสามารถที่จะออกไปรับงานหรือว่าตัดผมได้อย่างมืออาชีพนะครับสิ่งที่นักเรียนจะได้รับนะครับที่จะมาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็จะมีเรื่องของในการขึ้นทรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทรงรองทรงสูงรองทรงต่ำหรือว่าวินเทจนะครับทรงพวกนี้เนี่ยเราจะสอนขึ้นทั้งหมดเลย2นะครับเรื่องของในการใช้อุปกรณ์นะครับใช้ยังไงให้ถูกวิธีใช้ยังไงให้ถูกเกณฑ์ตามหลักการตัดผมนะครับ3ครับการวิเคราะห์ทรงผมนะครับแล้วก็การออกแบบทรงผมให้กับลูกค้านะครับที่มาใช้บริการออกแบบยังไงให้เหมาะสมกับทรงหัวทรงรูปหน้าแล้วก็ในเรื่องของเส้นผมนะครับให้เหมาะสมกับลูกค้านะครับและที่สำคัญนะครับนักเรียนที่มาเรียนหลักสูตรนี้นะครับถ้าเกิดว่าลืมหรือว่าจำหลักการในการตัดไม่ได้นะครับสามารถที่จะกลับมาทบทวนหรือว่ากลับมาเรียนได้เพิ่มเติมครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทใครที่สนใจหรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชมสถาบันของเรานะครับสถาบันของเราตั้งอยู่ที่ตรงข้ามกับซอยอ่อนนุช46 นะครับส่วนใครที่อยากสอบถามหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปดูในลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่หล่อไม่ให้ลุกไม่เก่งไม่ให้จบ